ผมไปสัมภาษณ์งานเป็นบริษัทสิงคโปร์แล้วผมพูดแบบเออเอออาอาตะกุกตะกักผมเลยไม่ได้งาน ซึ่งผมก็เลยรู้ว่าถ้าผมอยากย้ายงานเนี่ยผมต้องฝึกภาษาอังกฤษไม่งั้นผม คุยกับคนต่างชาติไม่รู้เรื่องครับ หลังจากที่ผมเรียนกับ Engoo ผมไปสัมภาษณ์งานเกือบ สี่ห้า ที่อ่ะก็คือจะได้เกือบ สี่ห้า ที่เลยครับเขาก็ชมว่าภาษาอังกฤษเนี่ยผมดี ผมบ๊อบธรรมวัฒน์จุนนุ่มพระเกียรตินะครับก็ทุกวันนี้ก็เป็นเซลล์อยู่ครับต้องติดต่อกับบริษัทแม่ที่สิงคโปร์บ่อยมากต้องติดต่อ partner ทางธุรกิจทางอเมริกาตะวันออกกลางใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเลยผมจริงๆเป็นคนชอบหาข้อมูลครับก็ต้องใช้เงินให้คุ้มค่าหามาเกือบสิบที่นะพบว่าของ Engoo เทียบกับที่อื่นเนี่ยถือว่าได้คุยกับครูครูต่างชาติเยอะมากครู native ได้เรียนทุกวันคือต้องการเป็นให้เร็วที่สุดผมมองว่าเรียนทุกวันเนี่ยจะยิ่งเก่งเร็ว เรียนคอร์สพรีเมียมครับเรียนทุกวันนะครับวันละครั้งคือเรียนมาสองเดือนแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยผมฟังเข้าใจอยู่ประมาณ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่แบบเรียนสองเดือนนะครับมันได้ใช้ทุกวันนะแล้วมันก็มั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็เลยพูดลื่นขึ้นปัจจุบันคุยกับต่างชาติเนี่ยฟังเข้าใจแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงผมก็เรียนมาหลายที่นะแล้วว่าที่นี่ได้ผลที่สุดเลยครับ ผมมองว่าเรียนตัวต่อตัวกับคนต่างชาติทุกวันต่อเนื่องกันเป็นหลายเดือนอย่างเงี้ยมันช่วยได้จริงๆ ผมเห็นว่าจะมีคอร์สสองแบบคือคอร์ส standard กับพรีเมียมคอร์ส standard เนี่ยเรียนกับครูที่ไม่ใช่ native เช่นครูเซอร์เบียครูฟิลิปปินส์มองว่าบางทีเรื่องของสำเนียงหรือเรื่องของการออกเสียงเนี่ยการเรียนกับครูที่เป็น native ไปเลยได้ได้ได้รู้จริงๆว่าคนที่เป็นเอ่อ native เขาพูดยังไงออกเสียงยังไง ใช่ครับเออหลายที่ที่ผมเรียนนะครับเขาก็เป็นแบบกลุ่มนะครับถ้าเทียบถ้าเทียบในราคาเท่ากันนะครับซึ่งผมว่าแบบกลุ่มเนี่ยครูเขาอาจจะไม่ได้เห็นจุดอ่อนของเรานะเขาจะได้แก้ไขให้ตรงจุดนะเพราะว่าเขามีลูกศิษย์หลายคนที่ต้องดูภาพรวมอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าแบบสมมตินะเรียนกันห้าคนอย่างเงี้ยเรียนกันชั่วโมงนึงก็ได้พูดกันคนละไม่กี่นาทีเองนะครับแต่เนี่ยได้พูดกัน ทุกทั้งเวลาที่เรียนเลยครับบางทีเนี่ยพอเราไปสมัครเรียนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์จะเรียนกับวิดีโอหรือ ครู native ค่อนข้างเยอะใจดีพูดค่อนข้างชัดเขาก็เข้าใจว่ามันนักเรียนเขาไม่เข้าใจตรงไหนหรือติดขัดอะไรอะครับเขาจะ คอยช่วย support ตรงนั้นได้อะครับครู native เองอะก็มีที่ที่อยู่อาศัยหลายที่บางคนอยู่ในเอเชียบางคนอยู่อเมริกาอย่างสมมุติเราต้องระว่างดึกๆอะก็จะตรงกับครูที่เขาอยู่ยุโรปหรืออยู่อเมริกาที่อยากเรียนเจ็ดโมงเช้าอะก็มีครูสอนดีกว่าไป fix เวลาเราไม่ได้ว่างตรงกันทุกวัน ที่เราเป็นคนไทยเนาะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในรอบตัวเลยเพราะว่าหลายคนก็คงจะติดปัญหาเดียวกับผมจะพอฟังออกแต่เราพูดได้ไม่คล่องเรียนแบบตัวต่อตัวครูเขาจะเห็นว่าเราอ่ะไม่เก่งตรงไหนครูก็จะช่วยแก้ให้ตรงนั้นเลยใส่ใจเราได้ทั่วถึงกว่าเรียนเป็นกลุ่ม
Does your job involve talking to or meeting a lot of new people? I always meeting.
ครับแล้วผมว่าตรงนี้คือเป็นคอร์สตัวต่อตัวด้วยราคาที่ดีที่สุดแล้วครับได้ฝึกฝึกจริงๆเราว่าที่นี่ได้ผลที่สุดเลยครับ